สวัสดีครับอยู่กับหนึ่งนาทีตีกลองได้นะครับผมก็มีเพื่อนๆทางบ้านขอกันเข้ามาว่าช่วยสอนสะกิด hihat ในจังหวะหมอลำหน่อยอ่าคือจริงๆการตีจังหวะหมอลำเนี่ยจะตีแบบ อ่า hihat เนี่ยจะตีเป็นคาเบตหนึ่งชั้นนั่นแหละ อันนี้คือหลักๆนะครับผมแต่มันจะมีการเล่นเล่นเท้าในการเปิด hihat ด้วยให้อารมณ์เหมือนการตีฉาบเพราะฉะนั้นการสะกิดก็เหมือนการใส่ลูกเล่นในการตีฉาบเข้าไปแช่แบบแช่แบบแช่แบบแบบแช่แบบแช่แบบแช่แบบจะจะแช่แบบแช่อะไรประมาณนี้นั่นก็หมายความว่าถ้าเราตี เบิ้ล เบิ้ลจากคาเบตหนึ่งชั้นเป็นคาเบตสองชั้นเข้ามาใน hihat เนี่ย มันจะทำให้อารมณ์เหมือนสะกิด hihat เลยเดี๋ยวผมจะลองยกตัวอย่าง ผมจะลองตีแบบธรรมดามาก่อนเป็นคาเบตหนึ่งชั้นก่อนแล้วผมจะใส่คาเบตสองชั้นเพิ่มเข้ามานะครับผมเป็นการสะกิด เห็นไหมครับอารมณ์ประมาณนี้เลยยิ่งถ้าเราเปิด hihat ไปด้วยมันก็จะยิ่งเป็นเสน่ห์นะครับเป็นสำเนียงการสะกิด hihat เพิ่มเข้าไปอีกลองผมจะยกตัวอย่างดู ลองตีแบบมี bass drum ด้วย เพราะฉะนั้นใครที่โปรหน่อยก็คือสะกิดเยอะๆอาจจะใช้ตีแบบนี้นะครับผมตีสองใบพร้อมกันตีข้างบนร่วมด้วยอย่างนี้ก็ได้มันก็จะเป็นสำเนียงที่ดูน่าฟังน่าสนใจมากยิ่งขึ้นอ่าก็ลองไปฝึกดูแล้วกันนะครับผมหวังว่าจะเป็นประโยชน์กับเพื่อนๆที่กำลัง ฝึกตีจังหวะหมอลำอยู่แล้วกันนะครับถ้าใครชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดใจกดติดตามเพื่อไม่พลาดสาระความรู้ดีๆจากหนึ่งนาทีตีกลองได้ด้วยแล้วกันนะครับวันนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ